ทำไมเหมียวถึงรู้ว่าลุงคมขัดเขาเป็นคนใจดีอะ
ก็เหมียวได้กลิ่น
กลิ่นอะไรอะ
คือชาวหูเขาจะมีความสามารถพิเศษในการดมกลิ่นทำให้เหมียวรู้ว่าว่าแต่ละคนรู้สึกยังไง
จริงปะ เวอร์ปะเนี่ย
เหมียวพูดจริงๆเต็มเต็ม
งั้น เหมียวรู้ไหมตอนนี้พี่รู้สึกยังไงอะ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เต็มเต็ม รู้สึก